สวัสดีครับผมบีจักรวาลรถตู้นะครับผมวันนี้นะครับพาพี่ๆมาดูรถตู้หนึ่งคันนะครับ เข้ามาใหม่ๆนะพี่ๆเป็นรถตู้เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นรถตู้ปีเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีกอไม้นะพี่ๆรถสวยๆนะครับ รถนี้มีเข้ามาประมาณ เจ็ด คันนะพี่ๆเลขไมล์หลักหมื่นนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ ใครหารถตู้ปี ยี่สิบ เกียร์ออโต้นะครับคอมพิวเตอร์นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ รีบทักเข้ามาหาผมได้เลยนะพี่ๆ ซื้อสดไม่มี แวต นะครับ ซื้อสดไม่มี แวต นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับผม ภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังสามแถวพี่พัดพงษ์ตัวท็อปนะพี่ๆ นี่นะครับ นุ่มๆนะครับ นั่งสบายๆนะพี่ๆ จด สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ เบาะข้างหลังเป็น สี่ แถวนะพี่ๆ นี่นะครับ สอง สาม สี่ นะครับ จด สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ มีคอนโซลวางแก้วน้ำให้เรียบร้อยนะพี่ๆ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ ซื้อสดไม่มี แวต นะครับ ซื้อสดไม่มี แวต นะครับ ใครหารถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้นะครับ แนะนำโทรหาผมได้เลยนะพี่ๆ คันนี้นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุด หนึ่ง ล้านบาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์สูงสุดได้ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ผ่อนอยู่เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีนะครับ เครดิตดีจัดได้เต็ม หนึ่ง ล้านบาทนะครับผม สนใจทักเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก หก ห้า สาม หรือช่องทางบีจักรวาลรถตู้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ